อย่าเห็นแก่ของถูกบางทีเห็นแก่ของถูกแล้วไปซื้อเจอของปลอมจ้ะเหมือนมากนะ
ใช่ สิ
นี่ปลอมนะที่ฉันถึงต้องเขียนว่าปลอมเลยนะ
ใช่
นี่ปลอม
โอ้โห
แล้วนี่จริงมีแต่มันไม่เหมือน ตัวหนังสือไม่เหมือนอันนี้คือจริงอันนี้คือของจริงและอันนี้ของปลอมแต่ถ้าของจริงเนี่ยอันนี้ฉันเทียบจุดต่อจุดเลยหัวเนี่ยไม่เหมือนแล้วหัวตัวนี้เนี่ยสีจะหัวของจริงนะคะสีจะดูแพงกว่าแต่ยาของปลอมเนี่ยสีรู้เลยว่าปลอมเพื่อนต้องระวังนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกบางทีเห็นแก่ของถูกแล้วไปซื้อเจอของปลอมจ้ะแล้วไม่รู้ว่าของปลอมใส่อะไรมาบ้าง
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ของจริงอันนี้ชัวร์เลยระวังของปลอมอีนี่คือปลอมอีนี่คือปลอมขออนุญาตเรียกว่าอีนี่เพราะว่า
ของปลอม อีนี่
ไม่ควรทำอันนี้คือของจริงดูสังเกตดีๆนะคะสีจะไม่เหมือนอันนี้จะแดงไปเลยแต่อันนี้จะมีความแบบแดงหม่นๆสวยๆแพงๆแล้วจุกก็ไม่เลิศที่สำคัญกลิ่นคือ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่เลิศค่ะกลิ่นปลายแบบปลายเหม็นกลิ่นเหมือน
เออ ปลายเหม็น
จะเหมือนแล้วนะแต่ปลายเหม็นแต่ตัวนี้นะคะกลิ่นคือพรีเมียมสุดๆนะคะตัวนี้เนี่ยแล้วก็เพราะว่าเขาทำมาปลอดภัยจากโรงงานที่ไว้ใจได้แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะผ่านการทดสอบแล้วก็การพัฒนาเนี่ยสูตรจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ตัวฟอนต์ไม่เหมือนโดยเฉพาะคำว่า
ใช่ค่ะ อืม ผู้เชี่ยวชาญ
the elf ด้านบนนี้อีตัวนี้เล็กมากแต่ตัวนี้คือ the elf อ่านออกว่าคือ the elf จริงๆนะคะแต่อีปลอมนี่คืออ่านแทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าตัวเล็กมากนะคะแล้วก็ตัวฟอนต์นะคะฟอนต์อันเนี้ยจะแบบทุกอย่างจะเล็กมากเหมือนโดนย่อส่วนลงมาแต่
อืม
the elf อันนี้นะคะฟอนต์จะยาวลงมาแล้วก็ทุกจุดคือจะรู้เรื่องนี่ค่ะเทียบให้จุดต่อจุด
อ่า อ่ะ